ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆ game ที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาแต่คนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จาก game ต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่น game เกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับStunKungเหมือนเดิม มาพามากาวเหมือนเดิม เอาอีกแล้ว อยู่ดีๆไม่ว่าดี หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว อ่ะ ผม เกมนี้ผมก็เล็งจะเข้ามานานแล้วนะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงสูงเหมือนกันเกมนี้ คือมันเปิดมันมาเดือนขวาแล้วมั้ง ถ้า ถ้า ถ้าจำไม่ผิด ก็ใครที่จะคิดจะลงก็ D Y O R กันเองนะครับผม อย่าไปดูในกลุ่มในกลุ่มอะไรไร้สาระ D Y O R คืออะไร คืออะไร คือ Do you own research แปลว่า กะ แปลว่าทำวิจัยของคุณเองก็คือ Do you own research นั่นเอง ก็ตามนี้ อย่าไปฟังคนอื่นมากครับผม แค่นั้นแหละที่จะบอก ไม่ควรฟังคนอื่น ถ้าเราจะใช้เงินเรา เราไม่ได้ใช้เงินคนอื่น เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องฟังผมนี้อยู่แล้ว ผมจะมาเล่นเกมนี้เฉยๆ เอาแหละ ผมก็ซื้อไปแล้วตัวหนึ่ง แต่ว่าผมจะซื้อเพิ่มอีกสักสามตัว ผมว่าจะเล่น จะซื้อเพิ่ม เอ้ย จะเริ่มที่ห้าตัว แล้วก็ค่อยๆงอกไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ไม่รู้จะ work ป่ะนะ ก็คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนเหมือนเดิม เพราะว่าไม่อยากให้ใครมาชิบหายเหมือนผม วิธีการ research ก็มีวิธีหลายวิธีเหมือนกัน ก็ไปดู ดูวิธีเล่น ดูกราฟอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าอย่าไปดูในกลุ่ม <laughs> ในกลุ่มมันกาวเยอะ อย่าไปดูมาก อย่าไปเชื่อใครในกลุ่มเด็ดขาด แค่นั้นแหละ ผมไม่เชื่อใครในกลุ่มทั้งนั้น มัน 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 มันไม่ใช่ game ต้นน้ำแล้วมันแบบอาจจะอยู่ปลายน้ำแล้วด้วยซ้ำ แต่ผมแบบว่าไม่มีอะไรทำไง ตอนนี้เหลือแค่ Light City กับ Axie อยากหาอะไรมากดเล่นอีกสักหนึ่งเกม เอาเป็นว่าฮีโร่ตัวหนึ่งใช้ประมาณ เนี่ย ใช้ประมาณ พันเจ็ดร้อย มี มีได้สูงสุด สิบห้า ตัว เท่าที่ไปหาข้อมูลมา คิดในทางที่ดีมันอาจจะลงมารับแล้วก็ขึ้นหรือเปล่า หรือลงมารับแล้วปุ๊บลงไปเลย <laughs> อ่ะ ผมจะลงไม่เยอะ ลงไม่เกิน ห้า ตัว แล้วก็ที่เหลือก็ใช้ ห้า ตัวนี้งอกตัวใหม่ขึ้นมา ตามที่วางแผนไว้ เจ๊งไม่เจ๊งก็ช่างมันเถอะ เงิน ถ้าใครที่จะลงก็ถ้าเสียเงินจำนวนนี้ไปโดยที่ไม่คิดอะไรมากก็ ก็เล่นได้ แต่ถ้าลงแล้วคิดมากว่าจะเสียหรือเปล่าก็อย่าลงเลย ลงไปก็เจ็บปวดเปล่าๆ เดี๋ยวผมจะไปแลกเหรียญก่อนนะ เรียกแลกเหรียญที่เว็บขี้นี้แล้วกัน อืม โหลดนานจังเลย โอเค โอ้โห กราฟแบบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง นี่มันกราฟหนึ่งนาที ดูสักกราฟชั่วโมงหนึ่ง นะผมได้ลองซื้อไปเล่นๆเล่นๆแล้วขำๆ ซื้อตอนแดง แล้วก็แดงอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย มันยังไงวะเนี่ย จะซื้อต่อดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าผมจะซื้ออีกแค่ สามตัวพอแล้วกัน กดเทรดเลยแล้วกัน ถ้าเกิดตอนนี้มีเท่าไหร่ กดแม็กได้สามสิบเก้า ก็ไม่ถึงสี่ตัวอยู่ดี ผมอยากได้แค่สามตัวพอ เอาแค่นี้พอ โซเว็บเลย คือผมซื้อไว้แล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ซื้ออีกสามตัว ตอนนี้เหรียญไม่พอ เดี๋ยวรอเกม Light City ได้ได้ผลประกอบการกลับมาก่อน แล้วค่อยซื้อเพิ่ม เงินผมก็วนเวียนอยู่ในอยู่ในนี้แหละ เงินทิป ได้เงินมาจาก Axie แล้วก็เอามาวนเวียนใส่เกมอื่น สรุปมีแต่รายได้ทิปทั้งนั้น ไม่เคยเบิกตังค์ออกมาเลยเนี่ย วนเวียนเป็นเกมใหม่เรื่อยๆ แบบ Infinity อ่ะโอเคได้เสร็จแล้ว ดูเมตามาดิ หืม เกือบหมดตัวเลยทีเดียว เนี่ยได้มาสามสิบแล้ว นี่คือเหรียญที่ผมไปเกาๆไว้นะ เกมยังไม่ทันเปิดเลยไปซื้อทิ้งไว้เฉยๆ โคตรกาวบอกเลย อ่ะ อ่านต่อ ตอนนี้มีฮีโร่ที่ถูกขายไปแล้ว ห้าล้านตัว มีบ้านถูกขายไปแล้ว สามพันห้าร้อย ขาดอีก หนึ่งพันห้าร้อย จะมีระบบ Adventure ตอนนี้มีแค่ Adventure หรือเปล่า Battle Arena ยังไม่มีปะ อืม nft Item ก็เป็นตัวพวกนี้ เอ้ย อยากได้หมาว่ะ <coughs> หมาหน้าตากวนตีนเดีย ชอบ อ๋อ มีบ้านไว้พักผ่อน Battle Mode ยังไม่มาเนี่ย Roadmap ตอนนี้มีแค่นี้เอง Quarter สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ quarter กำลังจะมาปะ ปีนี้ไม่เกินสิ้นปีนี้ มี Market Price Story Mode New Skin โอ้มี Battle Mode ด้วย โอ้ อนาคต อาจจะไปได้อีก คือผมก็ไม่รู้หรอกไปได้ไหมไปไม่ได้ก็ตัดสินใจกันเอง เดฟมีสี่คนไม่เปิดหน้า หรือเปล่า อันนี้ไม่เรียกว่าเปิดหน้านะ โอเคง้อผู้สนับสนุน partner เยอะยันนี่แต่ไม่รู้จักสักคน partner อะไรเนี่ย ไม่รู้จักสักคนช่างแม่งแล้วกัน อ่ะ กด play now เลย เกมนี้น่าจะมีคนรีวิวเยอะแล้ว ผมจะไม่ลง detail เยอะมากมาย โอ้โห มาถึงกับเซิร์ฟ full เอาเลิกเอาชัยเลยเหรอ ปลดบอทปลดบอท สี่เก้าสอง เอาแหละกว่าจะเข้าได้ โหพระเจ้า <coughs> โอเค ตอนนี้ผมมีแล้วตัวหนึ่ง เป็นนินจาโง่ๆ common เนี่ย โอเค มาเราจะสุ่มเพิ่ม อ่า สุ่มไหนวะ อันนี้ จัดไป สุ่มเพิ่มไปสามตัว ความจริงสุ่มทีละห้าไม่เปลืองค่าแก๊สขนาดนี้เลย อืม ไหนดูดิ ได้ตัวอะไร คนอย่างเรานี่ ดูดิว่าจะเกลือหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> เฮ้ย มาแล้ว หมุนโคตรนาน ยังอีก นี่ค่าอะไรวะเนี่ย แก๊สมันจะมาสักกี่รอบเชียววะเนี่ย เงินลดไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้เป็นค่าเปิดหรือเปล่า Token Request อืม เสร็จอีกหนึ่งอัน งงว่ามันหมุนอะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าแล้วได้คอมมอน ตามคาด โอเค สุ่มต่อ ก็คือมีค่ากดสุ่มด้วย แล้วก็ค่า แล้วก็ค่าเปิดด้วย แม่งเอาเล็กเอาน้อยไปหมดเลย เอาไม่ทุกอย่างจริงครับ game เกมนี้ ค่ามิ้นก่อน แล้วก็ค่าเปิดอีก ซับซ้อนเหลือเกินนะ เสียค่าแก๊สโคตรเยอะเกมนี้ เยอะเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้มี ศูนย์จุดแปด ก็คือมันเสียค่าเรียกมาก่อน แล้วก็เสียค่าเปิดเป็นตัวอีกตัวอีกครั้งหนึ่ง Sword Art เป็นไงเกมนี้ก็เป็นอย่างนั้น นั่นไง common เหมือนเดิม อีกตัว อ่ะ โอเค ไหนดูสิ อยากได้หมา หมามาดิ หมามาดิ common ก็ได้ หมามา เงียบ เฮ้ย เป็นไง อยากได้หมาก็ได้หมาจริงๆว่ะ เป็นไง โอ้ ครบสักที ไปปลุกนินจาก็มาทำงานด้วย ก็คือผมว่าถ้า ถ้าเกิดจะให้มันพักก็กดปุ่มนี้ read rest แล้วก็ถ้าจะให้ทำงานก็กด work ปุ่ม home นี่น่าเอาไปเก็บไว้ในคลังมั้ง อ่ะ เข้าไปดูมันทำงานหน่อยดิ แล้วเปิดเสียงนิดนึง มันก็จะทำให้หมา อ่า ไง ไหนดูดิสี่ตัวเราจะทำกำไรได้เปล่าวะ มา StunKung กลับมาแล้ว เมื่อกี้เปิดหน้า StunKung มันโหลด โหลดหนักเกินไป มันทำให้โหลดเกมไม่ขึ้น ก็มันจะมีหลอดเลือดอยู่ข้างบนไหมถ้าเกิดเลือดหมดมันก็จะ มันก็จะหยุดทำงาน แล้วก็ต้องรอมันฟื้นมาแบบเมื่อกี้ที่ผมไปปลุกมันขึ้นมาทำงาน โอเค ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าสักกี่วันเดี๋ยว สักสิบวันแล้วกันค่อยมาดูผลงานอีกรอบหนึ่ง เพราะสี่ตัวนี้เราจะสามารถงอกฮีโร่ได้อีกตัวหนึ่งไหม ความจริงอยากได้ตั้งห้าตัวนะ เดี๋ยวรอเงินที่ได้จากไลท์ซิตี้มาก่อน แล้วค่อยเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นห้า ดูแล้วน่าจะกาวอ่ะ เนาะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า common ล้วน common ล้วน ไอ้เขียวๆนี่คือ work อยู่ใช่ไหม ทำงานอยู่ใช่ไหม นี่ skill อะไร move to bomb คืออะไร วิ่งผ่าน อ๋อ วิ่งผ่านระเบิดได้ Move to block วิ่งผ่านบล็อกได้ นี่แหละ Episode Curse Damage to block ทำให้บล็อกติด curse อะไรได้ด้วยเหรอวะ อันนี้วิ่งผ่านระเบิดได้ ไหนอะ เหมือนกัน วิ่งผ่านระเบิดได้ Move to เหมือนกันสองตัวนี้ skill เหมือนกัน อัปเกรดได้ด้วย แต่ว่าฮีโร่เรามีน้อยอยู่ไม่ต้องอัพหรอก ก็เหมือนเดิมถ้าอยากให้มันพักผ่อนก็ให้มัน rest เราก็ต้องมาเปิดทุกกี่ชั่วโมงแล้วสามชั่วโมงปะรอให้มันเต็มแล้วก็ให้มันมาเดิน ปะวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวต้องไปเปิด Sword Art ต่อเนี่ย ตีสองพอดี ไว้เจอกัน See you again next time.